มุทรปราการค่ะ ก็มีการตั้ง โอ้ยเครื่องเล่นเต็มเลย รถบัมป์ ใครชอบบ้าง เริ่มมีสีสันแล้วนะคะ เดี๋ยวพอเย็นอีกหน่อยหนุกหนานแน่นอน รถไต่ถังนู่นค่ะ มองไกลๆเห็นเลย อันนี้จะตั้งอยู่ในศาลากลางนะ มีจำหน่ายบัตรนะคะ โอ้ อยากขึ้นชิงช้าสวรรค์ บ้านผีเอาไหมอะ เราเข้าไม่ได้แล้วนะ เรากลัว ใครที่ไม่กลัวนะ ลองดู เนี่ย Amazing มากเลยอ่ะ มอไซค์ไต่ถังอ่ะ ทำได้ไงอ่ะ เราไปดูแล้วเราหวาดเสียวอ่ะ เนาะ ดูค่ะ ดูค่ะ บรรยากาศเครื่องเล่นนะคะ ตั้งอยู่ในศาลากลางสมุทรปราการค่ะ มีช้อนปลาด้วย เฮ้ย หนมนี่ชอบไหม สายไหมค่ะ สายไหม อันนี้จะเป็นกาชาดนะคะ สอยทุกปีไม่เคยได้อะไรเลยอ่ะ อันนี้คร่าวๆนะเพื่อนๆ เดี๋ยวค่ำๆนะ เราจะเดินเข้าไปในศาลากลางเนี้ยไปข้ามเรือ ไปไหว้พระเจดีย์กัน แต่ตอนนี้เราขอออกไปดูข้างนอกหน่อย เนี่ยค่ะ เราเลี้ยวออกไปข้างนอกก่อน อุ้ยตุ๊กตาหมีตัวใหญ่
ห้าสิบบาทเลยค่ะ สิบบาทเลยนะคะ
ชมงานไปด้วยกันนะคะ ของกินเยอะมาก จำปาดะค่ะ ลูกโป่งอ่ะ แล้วเมื่อกี้เรามาจากรถไฟฟ้าทางด้านโน้นนะคะ แล้วก็เลี้ยวเข้าศาลากลางแล้วก็ออกมาก่อน อยากมาชมข้างนอกค่ะ เดินชมกันเลยนะ ยังมีรถวิ่งอยู่นะคะ ยังไม่ปิดถนน ไม่รู้จะปิดกี่โมง เพื่อนๆเดินเที่ยวก็ระวังรถด้วยนะคะ แต่เดี๋ยวก็ปิดแล้วล่ะค่ะ เพราะตอนนี้รถก็วิ่งลำบากแล้วล่ะ ให้รู้บ้างว่าทางใคร ใช่ไหม ทางคนเดิน เกาลัดตีเฮงนะคะ เที่ยวไปด้วยกันนะคะเพื่อน โอ้ย ของกินของซื้อของขายเยอะมากเลย
ราชานกกระทาหันเมืองสุโขทัยมาให้ท่านได้ ลองพิสูจน์ความอร่อย
ตรงกลางนี่
นกกระทาหันตัวใหญ่ๆเครื่องปรุงจากสมุนไพรโดนไฟแล้วหอมฉุยเลยค่ะ
นกกระทา อันนั้นคือตรงกลางนะคะ ปีนี้ดูของเยอะจังเลยค่ะ นะเต็มไปหมดเลยอะ
ได้นะลูกขอร้านไหมลองได้จ้า ไปได้
หอยทอดค่ะ เห็นแล้วหิวหิว เราเดินเที่ยวกันยาวๆเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือฝั่งขวามือเราลงจากรถไฟฟ้านะคะ แล้วเราก็เดินเข้ามา อันนี้ฝั่งขวามือนะคะ แล้วนี่ เขายังไม่ได้ปิดถนนเลย ไม่รู้ปิดกี่โมง ตรงเกาะกลางก็มีนะคะ ของขาย นะคะ ฝั่งซ้ายมือนู้นก็มีนะคะ อุ้ยไม่ไหวจะเที่ยวเลยอะตัวตีไหม วิวหอชมเมืองนะคะ เกือบถึง โรงพักแล้วค่ะ ตำรวจภูธร จังหวัดสมุทรปราการนะคะ มาเที่ยวสมุทรปราการกันนะ ขนมจาก ข้าวหลาม ไม่พลาด เดี๋ยวเที่ยวเสร็จเราต้องหิ้วกลับบ้าน โหยหม้อแกงนี่ก็ซื้อกินทุกปีเลยค่ะ หม่ำตัวอะไรดีคะ นี่ เป็นแหล่งโปรตีนชั้นดี สถานีตำรวจนะคะ พี่รถน่ะยังไม่ยอมหยุดวิ่งอีกหรอ สงสัยจะปิดห้าโมงอะค่ะ เพราะนี่ประมาณสี่โมงครึ่งแล้ว กินไหมไก่ย่างน้ำมะพร้าว เนี่ยค่ะ เราเดินมาถึงหน้าโรงพักแล้ว รถเขาก็ขับยากขึ้นเรื่อยๆนะคะเพราะว่าคนมากขึ้นเรื่อยๆ เราจะมาถึงทางแยกข้างหน้าแล้วค่ะตรงนี้จะเป็นสามแยกเลย ขวามือเนี่ยเดี๋ยวจะเดินเข้าศาลากลางได้ตรงนี้จะเป็นศาลสมุทรปราการนะคะ แยกหนึ่งแล้วนะคะ โอ้ยถังแตก หากินยากแล้วนะ เดี๋ยวข้างหน้าจะเป็นสองแยกโอ้ยเจ้าหน้าที่ต้องคอยบอกระวังรถหลังด้วยค่ะ ชนนะชนนะอย่าชนนะอย่าชนนะ <laughs> เจ้าหน้าที่บอกชนนะชนนะ อย่าชนนะ ชนไม่ได้ โอ้ย Amazing มากเลย เพื่อนๆ เคยมาเที่ยวตอนกลางคืนไหม เคยอยู่แล้วเนอะ คนไหลอะค่ะคนไหล นี่ก็เกือบไหลแล้วนะคะเนี่ย ขนาดฟ้ายังไม่มืดเลย แยกซ้ายนู่นนะคะ แยกทางซ้ายนี่จะไปตรงหน้าโรงเรียนวัดพิชัยสงคราม นะคะแล้วก็ผ่านหน้าวัดด้วยนะคะแต่เราจะมาแยกตรงกลางนี่ก่อนนะคะดูสิเดินทางไหนดีอะ คือจะมีร้านทั้งขวา ตรงกลางทั้งซ้ายด้วย หิวไหม โหให้เพื่อนๆดูความอลังการนะคะ ฟ้ายังไม่มืดเลยนะคะเนี่ย ปลาหมึก หิวอ่ะแต่ขอเดินก่อนเดี๋ยวจะซื้อให้อีลุงตุงนางเลยค่ะ ยิ่งเดินยิ่งหิว เที่ยวไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆมีโอกาสมาเที่ยวนะคะงานใหญ่มากเลย ถ่ายให้เพื่อนๆดูจะได้หิว ของกินนะคะ ของใช้ เสื้อผ้า จัดเต็มค่ะ โอ้ยขอมาหยุดเดินก่อน ขอพักก่อนนะคะ พักก่อน ลูกชิ้น บางบูธก็เพิ่งมาตั้งนะคะ เสากำลังจัดกันอยู่เลย ไม่รู้ค่าเช่าที่เท่าไหร่เนาะ เนี่ยค่ะ จะเป็นล็อกตรงกลาง เพื่อนๆมาเที่ยวกันเลยอ่ะ ปีนี้ดูยิ่งใหญ่มากเลยอ่ะ เต็มเลย ของเด็กเล่นค่ะ ร้อยบาททุกอย่าง จะเอาอะไรอะคะ มีทุกอย่าง นี่ค่ะ ร้านนี้เพิ่งตั้ง ฝั่งนู้นก็มีเนาะ ไม่ไหวจะเดินเลยอ่ะ เฮ้อ ค่อยมีช่องว่างหายใจหน่อย นี่เพื่อนๆ สวยจังเลย แหวนห้าสิบเก้าสองวงร้อย พวงกุญแจยี่สิบบาท กระเป๋า เหมาะเลย ของเราเก่าแล้ว เดี๋ยวจะต้องมาดู เพื่อนดูสิคะ กิฟต์ช็อปอะไรก็มี หมวก น่ารัก ชุดเด็กๆ โอ้ย เสื้อผ้ากระเป๋า เจ็ดสิบ แปดสิบ ร้อยหนึ่ง สุดยอดน่ะ งานนี้เราได้กระเป๋าแน่นอน ผ้าขนหนูไหมคะ ร้อยเก้าสิบเก้าผืนเบิ่มเลย เพื่อนๆดูดิ แปดสิบบาทน่ะ สองตัวร้อยห้าสิบ เดินเดินไปหิวติมค่ะ น้องๆกินติมกันใหญ่เลย กะละแมที่นี่อร่อยมากนะ เชื่อไหม มีเพื่อนนะ เพื่อนซื้อส่งไปเมืองเหนือเลยอ่ะ ทำสดๆใหม่ๆเลยค่ะ อันนี้บรรยากาศกำลังตั้งร้านนะคะ เพื่อนที่มาค่ำๆก็อาจจะไม่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้นะคะ เพราะว่าตั้งเสร็จแล้ว เนี่ย กำลังมาตั้งร้านกันใหญ่เลย เฮ้บูธเท่าไหร่เนาะ
เชิญได้เลยนะนั่งกันได้เลยครับนะ มีพี่ด้านในรออยู่นะ
มะม่วง มะม่วง
เข้ามานั่งกันได้เลยจ้าเล่นฟรีรอบฟรีครับ เล่นฟรีนะครับรอบฟรีจ้านั่งกันได้เลยครับ
เสื้อผ้าแฟชั่นค่ะ กระเป๋าอะซื้อไหม เตรียมเดินทางไปเที่ยวปีใหม่ กิฟต์ช็อปน่ารักน่ารักค่ะ กำลังตั้งร้านนะคะ บรรยากาศแบบนี้นะคะ เห็นตอนหัวค่ำนิดนึง เดินนะคะ หิวซื้อกินได้เลยค่ะ แถวนี้นะคะเพื่อนๆ ตกค่ำๆนี่นะคะ ไหลนะคะ คนจะเดินดึบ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 กันไปเลยค่ะ แต่มันก็ได้บรรยากาศท่องเที่ยวกันเนอะ เรามาเก็บบรรยากาศแบบมีแสงอาทิตย์ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะอยู่จนมีแสงจันทร์เลย อันนี้จะเป็นห้างอินฟินิตนะคะ ห้างประจำปากน้ำสมุทรปราการของเรา วันนี้เรายังไม่เข้า เพราะเรามีงานปากน้ำสมุทรปราการ เดี๋ยวเรามาเข้า อินฟินิตวันหลังนะ เราเดินมาเรื่อยๆนะคะ จาก บี ที เอส ปากน้ำ เกือบจะสุดงานแล้วค่ะเนี่ย สนุกอ่ะ ขนาดว่า เอ้ย มันยังไม่ได้แบบ เอาหนมไหมกินหนมไหม
เท้าหักห้าดาวจากจังหวัดสุโขทัยครับปวดปวดไม่เมื่อยเกี่ยวกับเส้นข้อกระดูกน้ำตก
ข้าวเหนียวเนื้อทอด นี่เตรียมตัวขายค่ะ
มือชาเท้าชามือบวมเท้าบวม
เอาไหมฮะ ไดโนเสาร์
เอาครับรอบแรกแจกฟรีครับคุณพี่คุณพี่เดินผ่านไป
ผลไม้ อุ้ยเม็ดขนุน
เกี่ยวตามข้อขาข้อเข่า
ผ่านมาถ้าเป็นคุณหนูคุณน้องพี่สาวพี่ชายอาซิมอาซ้ออาเฮียอาปูเชิญนั่งกันก่อนครับคุณพี่
มือชาชาเท้าชาชามือบวมเท้าบวม เป็นเหน็บเป็นตะคริวนี่ลองทาลองถูกันดูก่อน
เอาไปคนละสองใบสองใบ
ไม่ผิดหวังแล้วครับใช้ดียังไงค่อยเดินย้อนกลับมาซื้อ
เอาไปคนละสองใบสองใบนะครับ ปิงโกเราเปิดแล้วครับคุณพี่
ปวดเมื่อยตามร่างกายเคล็ดขัดยอกฟกช้ำดำเขียว
รับแจกครับคุณพี่
เลี้ยวมาพักก่อนตรงนี้ค่ะ
ฟรี
เดินไหนไม่สะดวกลองได้ครับพี่
หายใจตรงนี้จะเป็นท่าข้ามเรือไปฝั่งพระสมุทรเจดีย์ในเวลาปกตินะคะ
ปวดตรงไหนลองดูนะครับเมื่อยตรงไหนลองทาลองถูกันดูก่อน
เข้าไปในตลาดปากน้ำ แต่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปข้าม
ใช้ดีไม่ผิดหวังแล้วครับรับรองว่า
ไปไหว้พระสมุทรเจดีย์เนี่ยเราไปข้ามในศาลากลางได้เลยนะ
ใช้สอยกันเรียบร้อยนะครับ
เรามาพักหายใจแล้วเราเดินต่อ
คลายเส้นคลายกล้ามเนื้อครับที่มันปวดมันเมื่อยนะบางทีตลากตาม
นั่งได้เลยครับนั่งได้เลย นั่งกันก่อนนั่งกันก่อน
ปลาหวานปัทมานะสามถุงยี่สิบ
ทำงานหนักยกของหนักเนี่ยมันมีอาการปวด
ครับ
ห้าของ
บวม
นั่งกันก่อนครับรอบแรก
โปรดมาก
ปวดตึงเจ็บแบบ
เราแจกฟรี อ่าถ้าไม่รีบไปไหนก็นั่งกันก่อนครับคุณพี่นะ
บิงโก ทำยังไงจะได้ตัวใหญ่ๆ
อ่าเหลืออีกหลายคืนแหละแต่เอาคืนนี้ก่อน นะ
ทางซ้ายมือนะคะ
บรรเทาอาการดัง
เอาที่
จะไปทะลุ
กล่าว
มันถึงก่อน
ทางธนาคาร
ที่ยังมา
ต้อง
กรุงเทพไปวัดพิชัยได้อีกค่ะ
ไม่ถึงก็ค่อยว่ากัน
แต่ถ้าได้ใช้แล้ว
แต่ที่แน่ๆครับเบี้ยเลี้ยงหมดไปแล้วนะบอก
ได้เห็นผล
เราเดินไปสุดงาน
ก่อน
อย่าทิ้งไปนะครับเสียเงินต่อ
เลยนะ
อ่านั่งกันเลยครับนั่งกันเลยรอบแรกแจกฟรีครับรอบแรกแจกฟรีใช้แล้วล่ะ
เพื่อนๆที่เป็นคนปากน้ำก็จะเห็นภาพนี่
ใช้กันที่ตรี
อย่ามาร่วมสนุกกันก็นั่งกันก่อนครับคุณพี่
แต่เพื่อนๆที่เป็นคนที่อื่นนะคะ
น้ำมันสมุนไพรไตรเส้น สูตรลูกประคบ
ก็อาจจะไม่ค่อยได้มาเป็นยังไงบ้างคะงานใหญ่โตอลังการไหม
ของแม่ค้าอ่างทอง สินค้าโอท็อปจากอำเภอบ้านด่านลานถอย
นี่จะสุด
จังหวัดสุโขทัยนะครับ
สุดงานแล้วนะคะ
ได้รับใบอนุญาต
มันก็จะไปถึงนู่นเลยตลาดสดค่ะ
จดทะเบียนอย. จากกองอาหารและยากระทรวงสาธารณสุขเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับและมีให้ท่านได้เลือกใช้
ตลาดปากน้ำ ที่เราเดินเดินกันอยู่นี่คือถนนนะคะเฮ้ย
เพื่อความสะดวกสบายของท่าน ถึงสองชนิดด้วยกันนะครับชนิดครีมบรรจุขวดใส
เราลืมสังเกต ปิดถนนไปตั้งแต่เมื่อไหร่
ใช้ทาที่ และชนิดน้ำบรรจุในขวดสเปรย์